ทำไมพื้นถล่มรับน้ำหนักไม่ได้ มาดูสิ่งที่ต้องระมัดระวังในการติดตั้งแผ่นพื้นสำเร็จรูปที่ผู้ผลิตแผ่นพื้นไม่เคยบอกคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าเรื่องกับคุณแป้ง รายการที่จะทำให้เรื่องวัสดุก่อสร้างครบจบที่คุณแป้งนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แป้งก็อยากจะให้ทุกคนติดตามคลิปนี้ให้จบนะคะเพราะว่าถ้าคุณดูไม่จบเนี่ยคุณอาจจะพลาดเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการก่อสร้างที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้ค่ะ ไปค่ะ ไปดูกันเลย คลิปที่แล้วแป้งพูดเกี่ยวกับเรื่องการกองแผ่นพื้นแล้วก็ติดตั้งแผ่นพื้นนะคะ วันนี้นะคะ แป้งจะมาเล่าเพิ่มเติมเกี่ยวกับการติดตั้งแผ่นพื้นค่ะ ไปดูกันค่ะสำหรับข้อแรกนะคะ ไม้ค้ำยันสำคัญมากๆค่ะ ที่สำคัญจะต้องค้ำยันตรงจุดกึ่งกลางของแผ่นพื้นเท่านั้นนะคะ เพื่อให้เกิดความสมดุลเวลาเทคอนกรีตทับหน้าค่ะ จะได้กระจายไปทั่วแผ่นนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าอะไรรู้ไหมคะ การตกท้องช้างหรือแผ่นพื้นแอ่นตัวลงตรงกลางค่ะไม้ค้ำยันไม่ได้มีประโยชน์แค่นี้นะคะ เนื่องจากว่าแผ่นพื้นเนี่ยไม่สามารถรับน้ำหนักของคอนกรีตทับหน้าที่ยังไม่แข็งตัวได้ตามรายการคำนวณจริง เพราะฉะนั้นจะต้องใช้ไม้ค้ำยันช่วยรับน้ำหนักของแผ่นพื้น แผ่นพื้นจะได้ไม่รับน้ำหนักที่มากเกินไปค่ะ ถ้าแผ่นพื้นรับน้ำหนักมากเกินไป แผ่นพื้นล้าจะทำให้รับน้ำหนักจรได้น้อยลงนั่นเองค่ะสำหรับข้อสองนะคะ รู้ไหมคะว่าแผ่นพื้นท้องเรียบเนี่ยไม่ต้องค้ำยันก็ได้นะคะ ถ้ารับน้ำหนักไม่เยอะหรือช่วงพาดนะคะสั้นๆ เช่น สองจุดห้า ถึง สาม เมตรค่ะอืมแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่แน่ใจนะคะ แป้งมีตัวช่วยค่ะ นั่นก็คือตารางการคำนวณค่ะ มาดูตารางรับน้ำหนักของจริงกันเลยดีกว่านะคะ ตัว S นะคะก็คือ clear span หรือระยะช่วงพาดวัดจากขอบในคานถึงขอบในคาน แป้งขอยกตัวอย่างที่ สองจุดแปด เมตรนะคะถ้าไม่ค้ำยันนะคะ ตามตาราง A แผ่นพื้นที่ไม่ค้ำยันสามารถรับน้ำหนักได้ที่ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตร ในขณะที่ตามตาราง B ถ้ามีค้ำยัน แผ่นพื้นจะสามารถรับน้ำหนักได้ถึง เจ็ดร้อยหกสิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตร แบบนี้ต้องค้ำยันแล้วนะคะ เพราะว่าแผ่นพื้นเนี่ยรับน้ำหนักได้มากขึ้นจริงๆค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ แผ่นพื้นที่ค้ำยันก็ดีกว่าแผ่นพื้นที่ไม่ค้ำยันค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เทคอนกรีตทับหน้าแล้วนะคะ แผ่นพื้นที่ค้ำยันจะสามารถรับน้ำหนักได้มากกว่าพื้นที่ไม่ค้ำยันค่ะ เพราะว่าแผ่นพื้นนะคะ จะไม่ล้าระหว่างที่รอคอนกรีตทับหน้าแข็งตัวนั่นเองค่ะ สาม นะคะ ก่อนการติดตั้งแผ่นพื้นสำเร็จรูปทุกครั้ง จะต้องมีการปรับระดับคานให้เป็นระดับเดียวกัน โดยการทำความสะอาดให้เรียบร้อย จัดเสียมให้ดี แล้วก็เอาปูนมาปรับให้เป็นระดับเดียวกัน ก่อนการติดตั้งแผ่นพื้นสำเร็จรูปทุกครั้งนั่นเองค่ะถ้าคานไม่เรียบเท่ากัน แผ่นพื้นจะโยกเยกไปโยกเยกมานะคะทำให้แผ่นพื้นไม่สวย รับน้ำหนักไม่เต็มที่ ร้ายแรงไปกว่านั้นรู้ไหมคะ จะเกิดอะไรขึ้น แผ่นพื้นจะแตกค่ะ เพราะว่าคานนะคะ ตรงจุดที่นูนออกมาเมื่อวางแผ่นพื้นลงไปนะคะ แผ่นพื้นนะคะ จะกดตรงจุดที่นูนออกมาเขาเรียกว่า point load นะคะทำให้ตรงจุดนี้ค่ะ มีการแตกร้าวนะคะ แก้ยังไง ง่ายมากๆ ก็คือจะต้องปรับระดับคานนะคะ ให้เรียบเท่ากัน ก่อนทำการวางแผ่นพื้นลงไปนั่นเองค่ะ ข้อ สี่ นะคะ แผ่นพื้นที่ติดตั้งแล้วนะคะ จะต้องชิดกันค่ะ ไม่อย่างนั้นนะคะ น้ำปูนนะคะจะไหลออกนะคะ เวลาที่เราเทคอนกรีตทับหน้า แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ มันจะเกิดแบบรอยคลาดนะคะ ตรงริมของแผ่นพื้นมันจะไม่สวยเลยค่ะ พอมันไม่สวยนะคะ ก็จะต้องมานั่งเสียเวลาเช็ดอีกค่ะ และถ้าใครนะคะ ต้องการโชว์ท้องพื้นแบบไม่ตีฝ้านะคะ จะต้องใส่ใจในเรื่องความสวยงามเป็นพิเศษนะคะ ท้องพื้นนะคะ จะต้องเรียบและจะต้องไม่มีตามดค่ะ แล้วตามดคืออะไร ตามดคือฟองอากาศเล็กๆ ที่อยู่ตรงท้องแผ่นพื้น เกิดจากเครื่องสั่นที่โรงงาน อาจจะเกิดจากการไล่ฟองอากาศไม่หมด หรืออาจจะเกิดจากการเทแห้งเกินไป โดยเฉพาะบริเวณตรงหัวแผ่น หรืออาจจะเกิดจากแผ่นกั้นไม่แนบสนิทค่ะข้อ ห้า นะคะ สิ่งที่แป้งอยากจะให้ความสำคัญนะคะ ก็คือแผ่นเชื่อมข้างค่ะ หรือ shear key จะต้องติดตั้งแล้วมีความสูงที่พอดี เวลาติดตั้งไปแล้ว จะต้องไม่ยื่นไปค้ำนะคะ จนทำให้แผ่นพื้นนะคะ ชิดกันไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณภาพสำคัญมากๆ โดยเฉพาะคุณภาพมาตรฐานสากลระดับโลกกันเลยทีเดียวค่ะ สิ่งสุดท้ายที่อยากให้ระมัดระวังนะคะ ก็คือการเทคอนกรีตทับหน้านะคะ โดยเฉพาะการยิงปั๊มสำคัญตรงไหนทำไมต้องระวัง ติดตามได้ตอนต่อไปค่ะ To be continue ค่ะ อย่าลืมนึกถึงบริษัท DCON Products จำกัดมหาชน The Blueprint for Living Creation ต้นแบบแห่งการสรรสร้างคุณค่าที่อยู่อาศัย จำหน่ายสินค้าคุณภาพมาตรฐานสากลระดับโลกกันเลยทีเดียวค่ะ แถมยังอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอีกด้วยนะคะ แถมยังมีสาขาทั่วไทยเลยนะคะ จัดส่งรวดเร็วตรงเวลา เพราะหัวใจของเราก็คือการขนส่งค่ะ รอช้าทำไมคะ รีบโทรมาเลยค่ะ ศูนย์ สอง เก้า สาม เจ็ด สาม สาม หนึ่ง สอง หรือ add Line at dcongroup นะคะอ๋อและถ้าเกิดใครมีคำถามนะคะ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ และพบกันใหม่นะคะกับเล่าเรื่องกับคุณแป้ง ทุกวันพฤหัสหกโมงเย็นอย่าลืมนะคะ แป้งเข้าใจได้ คุณก็เข้าใจได้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย